ร้านขนมไทยลับที่ขายแค่เม็ดขนุนกับฝอยทอง แต่อร่อยจนน้องแถวต้องโทรจองแล้วขับรถมาหา ขึ้นชื่อว่าของอร่อย น้องแถวสู้สุดใจอยู่ละ
แล้วอันนี้คือคุณป้าทำทำนานยังคะ
ไม่นานนะทำแป๊บเดียวทำตั้งแต่ตอนตีสี่นะตีสี่ตีห้า
กล่องเนี้ย ตีสี่เลย ตีสี่ตีห้าเลยเหรอคะ
ต้องตื่นมาชุบเม็ดขนุน แล้วก็โรยฝอยส่งตลาด
อ๋อ แล้วอย่างนี้ครัวหนูเข้าไปดูในครัวได้ไหมคะ
ผึ้งเต็มเลยเข้าไปเลยค่ะ
เพิ่งเต็มเลยโอ้ได้ค่ะ
ครัวคุณต๋อยมาถ่ายที่บ้านเนี่ย
จริงเหรอคะ
ค่ะ เมื่อก่อนก็ทำส่งตลาดอยู่แล้ว แล้วพอตอนหลังมีคนที่กรุงเทพเขาซื้อไปเลี้ยงที่กรุงเทพแล้วเขาก็เลยแนะนำคุณต๋อยมา
อืมยื่นตังค์ให้คุณยายค่ะ
ให้คุณ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เมากับคุณป้าเสร็จก็แวะมาชิมความอร่อย คือดูความน่ากินของน้องนะ เม็ดขนุนน้ำตาลไม่มีเลอะเลย รสชาติไม่หวานมากกำลังดี ฝอยทองคือไม่มีกลิ่นคาวไข่ กัดเข้าไปคือเหนียวนุ่ม เป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้แต่อยากให้ลอง ควรค่าแก่การตามหามากับร้านบ้านขนมป้ารัชนี สามารถสั่งจองไว้ที่เบอร์ตามนี้เลย จองปุ๊บ คุณป้าจะทำออเดอร์ให้วันถัดไป และเขารับแต่เงินสดนะ จากนั้นก็ขับไปรับได้เลย ร้านอยู่หลังวัดใหม่ปิ่นเกลียว เข้าซอยสองหมู่สามตำบลนครปฐมหานวิชัย ขับตรงมาเลี้ยวซ้ายซอยที่สองคุณป้าจะอยู่บ้านเลขที่หนึ่งสองแปดหรือคุณป้ามีทำขายส่งที่ตลาดนครปฐมด้วยไปหาดูกันได้นะ